สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เดินทางนะครับเนาะมาหาปูสามแปดครับพี่น้อง พามารับชมน้ำกันครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับงวดที่ผ่านมาหลักร้อยปูกับแม่นได้อพี่น้องเด้อปูให้ชุดสามตัวหกสองห้านะครับเนาะมาหกศูนย์ห้านะครับอยู่ในชุดมามาครบบนปูพี่น้องครับมีทั้งหกมีทั้งศูนย์มีมีทั้งหาพี่น้อง ครับเลขวิ่งลูกสาวปู่งวดนี้มาแล้วนะพี่น้องนะครับผมครับลูกสาวก็โทรมาย้ำปูแล้วนะครับผม หลักร้อยปู่ก็ให้มาแล้วนะครับมื้อนี้พามาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน ครับ <coughs> กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
ครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
ครับท่านผู้ชมอาถวายน้ำปูสาธุครับปู ครับผม ไม่ให้ปูย่ำให้ปู ตัวไหนอันนี้ชุดยังปู
บน
ชุดบนบ่ปู
เออตัวนี้บน
ครับ
นี่มาชุดบนนี่
อันนี้คือหยังปูสามนี่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ชุดตัวเดียวนี่
ถ้าสูตรตัวเดียวคือสามบน
อืม
ครับท่านผู้ชม
มันห้า
งวดที่แล้วหา
อ่า
ครับผม
นี่เด้
อันนี้มีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสาม
สี่ตัวมาสองตัวอยู่นี่
สี่ตัวมาสองตัว
บน
ครับผมอืม <coughs> มีเจ็ดมีแปดมีหนึ่งมีสาม นะครับปู ปูเน้นเจ็ดสามเลยบ่ปู
เจ็ดสามตัวเดียวเลย
ครับผมอืม
วันเราหลายตัว
หลักร้อยเดี๋ยวปู
แล้วร้อยศูนย์กับเก้าเด้อเก้ากับศูนย์
หลักร้อยเก้ากับศูนย์ศูนย์กับเก้านะปูเนาะ ครับปู โอ้บนพี่น้อง สามนะครับถ้าวิ่งวิ่งสามบ่ปูหรือวิ่งยังบน
เจ็ดแล้ว
วิ่งเจ็ด
อืมมาเจ็ดเด้
วิ่งเจ็ดได้พี่น้องชุดบนวิ่งเจ็ด
เจ็ดตัวปีห้าห้ามันมากันเนาะ
แม่นบ่ปู
ปีห้าห้ามา เรียกปูอยู่ให้เบิ่งปีห้าห้า
ครับปู
นี่เด้ เจ้าในประหัตว่าหันกันนี่แหละ
ครับผม ครับปู
ปีห้าห้าเนี่ยมันออก
ครับผม
นี่ เห็นบ่นี่มันมาที่ยุนตลอด
ครับ
ปีนี้มันก็ออกนี่เดี๋ยวหกศูนย์ห้านี่เห็นบ่
ครับ อืม
นี่งวดนี่เจ็ดนี่ก็เจ็ดเลย
งวดนี้มีสี่มีเจ็ดมีศูนย์มาปู
นั่นแล้วนั่นแล้ว
แล้วก็เจ็ด เจ็ดชนกันมาปู
เออนี่
ปู
ออก
จะบ่มาตัวนี้บ่ปู
นั่นเดียว
เจ็ดศูนย์
ได้ได้ได้
ได้เห็นบ่ปู
ได้ได้
อืม
นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่หันศูนย์ห้าเห็นบ่ศูนย์ห้า
ครับ แต่ว่าเจ็ดสี่ผมว่า เป็นไปบ่ได้ปูถ้าเป็นไปได้คือเจ็ดศูนย์
มันบ่มันมันยาก มันยากแค่
ครับมันยากแค่เจ็ดศูนย์นี่ปู
ยากที่ นี่
ครับผม
มาเจ็ดแท่นี่ก็เจ็ดสองตัวพุ่น
อืม เจ็ดสองตัว
เจ็ดมาเจ็ดแท่แน่นอน
มาทั้งปีเนาะปูอันนี้สูตรของปีนี้เห็นมาปู
มา เออปีนี้
ปีนี้
ปีนี้อันนี้ก็ได้
สูตรปีนี้
นี่
นะครับเนาะ
พอสหาหาเรื่องออกมาแมนบนมันก็จะมีอีกมันนี้
ครับ อันนี้คือจากไหนคือว่าพ่อสอหาหาปู
ปีห้าห้าพูดแล้วมันออกมาพอสหาหาพุ่น
มันออก มันออกพ่อสอหาหา
เออนี่นี่นี่แม่นเบิดเนี่ย
อ่า ครับ
อืม
นี่ปีห้าห้านี่มันออกนี่
อืม อืม
นี่แปดเจ็ดเจ็ด
อืม ครับ
ปีนี้ก็มาออกนี่แปดเจ็ดสามนั่นน่ะมีบ่นั่นตัวนึง
ครับ
ค่ะ
นี่
อืมมี
ต่อมาอีกบัดนี่
อืม
นี่นี่นี่ออกมาห้าเก้าศูนย์ปีนี้มาเก้าศูนย์เจ็ดน่ะติดบ่หัน
ห้าเก้าศูนย์ อืม
ครับ
นี่ เห็นบ่นี่ตลอดนี่นี่งวดบ่หัน ห้าศูนย์หนึ่งนี่
อืม ครับ
ปีนี้มันก็ออกหกศูนย์ห้าเนี่ย
ครับ
<laughs> นี่
เอาปีนี้
ปีนี้
สี่เจ็ดศูนย์
นั่นเดียว
วันนี้สี่เจ็ดศูนย์มาปูอืม
<laughs>
ครับอืม
เจ็ดนี่แหละเจ็ดปุ๊บยังว่าเอาไปใช้สามตัวเดียว
อืมเอาใส่เจ็ดเอาใส่สามตัวเดียว
นั่นแหละ
ใส่สูตรตัวนั้นอืม
นั่นแหละใช้สูตรกัน
ครับปูเอ้า เจ็ดปูมันตรงกับเลขวิ่งของลูกสาวปูน้ำนะปูเนาะ
นั่นแล้วติดตัวนั่นเลยยังว่า
หกกับเจ็ดนี่
มันแท้ก็ยังว่าแท้บันแท้
ครับ อืมท่านผู้ชมนี่
แท้เด้อแท้เด้อ
ชุดมาครบบนปูพี่น้องนะครับเนาะบนวิ่งเจ็ดหลักร้อยศูนย์กับเก้า เด่นที่ศูนย์
แท้เด้อ มาแท้เด้อ
นะครับเนาะบนเจ็ดสามคู่เดียวบ่ปู
เออนั่นแหละเท่านั้นแหละไม่ต้องแปลหลายตัว
ครับ อืม
นี่
อ่านี่
สิบหน่วยนี่ล่าง
สิบหน่วย
สิบหน่วย
ชุด ชุดล่างบ่ปู
เออทุล่างเห็นบ่พันหนึ่งหก
ครับ
นี่เห็นบ่นี่
อ่า
สามศูนย์
เอาปูจะบ่หาศูนย์หมงวดเนี่ย
<laughs> จะเห็น พูดนี้ให้มากที่
เอาแต่ปูปูให้วิ่งหาบ่ปู
เออนี่เดียวอ่าทานเดียว
หาได้ปู
นั่นแหละ
อ่าปูให้ไว้หาแปดหาเก้า
นั่นแล้วนี่นี่
ก็จะเหลือหาได้ปูหา
นั่นแหละมันมันมาสูตรตัวเดียวห้าแปด
สูตรตัวนี้มามาหาแปดหาเก้า
ห้าเก้านะ เออสูตรตัวเดียวนะพูด
เอาแต่สูตรนั้นคือมีหามีศูนย์มีมีสี่ปีปู
นี่นะ ห้าเก้าเด้อสูตรนั่นเด้อ
อืม
สูตรสูตรตัวเดียวพูดให้มึง
ครับนี่พี่น้อง
มันไม่ได้ทิมแล้วกันสูตรตัวเดียวนั่นมันมาคู่หนึ่งอยู่แล้ว
อ่าสูตรตัวเดียว นะครับเนาะชุดบนศูนย์เจ็ดสามเน้นเจ็ดสามพี่น้องเจ็ดสามเก้าสามเพราะว่าอยู่ในชุดมาครบบน ลักลอยเอาเก้าใส่ก็ได้พี่น้องแต่ว่าอีกสูตรสูตรลักสูตรลักลอยปูได้ศูนย์กับเก้า
สูตรตัวเก่าเลย
ปูได้จับศูนย์ศูนย์เจ็ดสามสูตรตัวเดียว
นี่นี่นี่สูตรตัวเดียว คู่เดียวคู่เดียวนี่
คู่เดียว
นั่นเนื้อหันหกหนึ่งหัน
ครับปู
หนึ่งหกว่าหันื
อ ม
นี่
ครับผม
นั่นแหละ
อืม ห้าเก้าเล่นมาปู
เห็นบ่ เออเออ
ครับ
ว่ามันเสร็จเป็นโตแล้วดินี่สูตรหนึ่งนี่
ครับ ครับปู
สูตรที่สองมาเทียมนี่นั่นเห็นบ่
อืม
มันเป็นคู่รถนี่
ครับผม
นี่เห็นบ่นั่น
อืม ให้ห้าเก้าเลยเนาะปูเนาะ
นี่ห้าเก้าเต็มเต็มแบบตัวนี้
ห้าเก้าสาธุ
ว่าหันกันหนึ่งหก
ครับ นี่พี่น้อง หาเก้านะพี่น้องหาแปด ตัวร่อง
นั่นแหละเจ้านั่น
นะครับเลขวิ่งลูกสาวปูคือ หกกับเจ็ดนะครับเนาะ
นั่นแหละ
วิธีคิดคำนวณเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะเอาหลักหน่วยบน มาบวกหลักสิบล่าง ได้เท่าไหร่จะเป็นเลขเด่นแล้วก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ศูนย์ห้าห้าหลักหน่วย หนึ่งหกหนึ่งหลักสิบเอาห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับเนาะก็เด่นหกเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งก็เด่นหกกับเจ็ดก็จะได้เป็นเลขวิ่งลูกสาวปูหกกับเจ็ด นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารอเพิ่นโทรมาย้ำอีกที่หนึ่งปูกับว่าเพิ่นโทรมาตัวนี้ เด่นหกกับเจ็ดก็ตรงกับชุดเจ็ดปูเด่นชุดเจ็ดบนนะครับผมเจ็ดสาม ปูเจ็ดศูนย์มาได้ปะ
ได้ได้ได้
มาได้ปูบอกเพราะว่าอยู่ในชุดไอ้สี่ตัวมาสองตัวบนปูนะครับเนาะมีเจ็ดมีศูนย์พี่น้องนะครับผมมีสาม อ่าแต่ว่าปูจับนี่เลยเจ็ดสาม
ไปขึ้นมาลักหน่วยนี่ก็บ่ถืออีกลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน
นี่นี่นี่ นี่
ครับ
บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
ครับปู
เห็นบ่พี่มันตลอด
อืมปู
นี่เห็นบ่หันผู้ว่าเที่ยวหามาไว้เห็นบ่ออกมาหา
หลักหน่วยบน ครับ แมนปูให้หลักร้อยหกเนาะปูเนาะ
เออ เออนี่หาลักหน่วยหาเห็นบ่
หลักร้อยหก ผิดแต่ปูจับสองเป็นหลักสิบโอ้ยเนาะปูเนาะ
นี่ผู้ว่าเที่ยวหาบ้านนี้สิเอาสามมาไว้นี่
อืม สามไม่หน่วย
นี่แนมเด้อ
ครับสามหลักหน่วยพี่น้อง สามอยู่หลักหน่วยเลยเนาะปูเนาะ
เออนี่
นี่พี่น้องงวดที่ผ่านมาปูให้หกสองห้าหางเดียวแต่ว่าปูว่ามีอยู่ในชุดชุดมาครบบนน่ะถ้าปูจับศูนย์ก็เป็นหกศูนย์ห้า
นั่นแหละนี่
พี่น้องมาทั้งหลักร้อยหลักหน่วยปู
ที่ก็โหด แม่นเบิ้ล
อืม เนาะปูเนาะ
นั่นแหละนี่ นี่บัตรที่เอาสามมาไว้ให้เบิ้งแล้วนี่
ครับอืม หลักหน่วยพี่น้องหลักหน่วยมีสามมีหกมีเก้ามีหนึ่งมีสอง
นี่ทุกงวดทุกงวด
ครับ
บ่มีผิด
อืม
ทุกงวด
ครับ จับหลักหน่วยมาเลยนะปูเนาะ
นั่นแหละ
ครับผม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ลักหน่วยครับบ่มีอยู่นี่ก็เบิดปีอีกแล้วปีที่สองแล้วนี่ก็ได้
ครับ อืม
นี่ลักหน่วยแต่ว่ามันเป็นแต่ลักหน่วยคำผิด
ครับ อืม
นี่ ที่นี่นั่นติดสามอีก
ครับปูอืม
นี่ นี่มันสิมาใบนี้สามเห็นป่ะ
ครับปู ครับผม
หามาหันนี่ปูจะมาใบนี้ก็ยังไว้
ครับปู
มันชนกันหา
ครับ
นี่บ้านนี้ชนสามนี่กูจะมาใบนี้
อืม ครับผม
สุดท้าย
อืม เจ้าสามชนกันที่สามเอาสามมาไว้นี่เนาะปูเนาะ
ถ้าตัวเดียวก็สามเนาะ
อืม ครับปู อืม
ถ้าถูกตัวเดียวก็สาม
นี่สามเล่นมาปู
อืมบ้านนี้ก็ถึงมาไว้นี้สาม
สามหลักหน่วยบน
ปีที่สองเลยเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
ครับปู
หลักหน่วยกับบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
อืม ครับผม
นี่หลักหน่วยบน นี่ทุกงวดทุกงวดทุกงวดเบิ่งนั่น
ครับปู ครับอืม
ปูก็อารมณ์ดีเนาะค่ะ
เอาหลักร้อยมาเบิ่งในปู หลักร้อยอยู่อยู่เหลี่ยมนี่บ่ปูหลักร้อย
หลักหน่วยนี่
นะครับนะครับปูให้เบิ่งทั้งหลักน้อยหลักร้อยหลักหน่วยพี่น้อง หลักสิบนะครับผมแล้วก็ปูก็จับคู่ให้ เม็ดเดียวเนาะพี่น้องมีตัวเด่นตัวร่องเท่านั้นนี่ครับในชุดนี้ นี่ครับชุดมาครบบนพี่น้องแคปออเดอร์นะครับเนาะ ครับชุดมาครบบนหลักร้อยศูนย์กับเก้าวิ่งเจ็ดบนครับปูจับให้ศูนย์เจ็ดสามมักในชุดเนี่ยเอาเก่าใส่พี่น้องเก้าเจ็ดสาม เจ็ดสามคู่เดียวเน้นๆนะครับเก้าสามจะร่องเท่านั้น นี่เลยปูว่างนี่เลยครับผมทับนี่เลยปู
หลักร้อย
หลักร้อย
นี่นี่
นี่
นี่
ครับปู อืม
หลักร้อยเด้อนี่เด้อ
ครับปูหลักร้อย
นี่บ้างหันนี่ หก
ครับปูอืม หกนี่บ่ปู
เออมากองกับแปด
ครับ
สอง
ครับปู
มากัน
อืม งวดนี้เก้ากับศูนย์
อ่านี่
เอาศูนย์เล่นบ่ปู ครับ
มัก
อ่าเนาะปูเนาะ
เอาศูนย์นี่เด้อ
ศูนย์
นั่นศูนย์
ศูนย์กับเก้าก็ได้ปูแต่ว่าปูเน้นที่ศูนย์
ปูมักศูนย์
หลักร้อยนะปูโอ้แม่นแม่นปู
นี่กันนะ
เอานะปูท่านผู้ชมแคปหน้าจอบัดนี้พี่น้องปูเน้นให้แล้ว ปูถ้าล่างหาเก้ากับคู่ใดอีกปูมาคู่ใดอีก
ซุ่มสี่ตัวนี่แหละศูนย์
มีติดศูนย์อยู่บ่ปู
ศูนย์หาเอา
เอาศูนย์ไหนปู
ไปมันศูนย์สี่ตัว
สุดสี่ตัวเอาเดี๋ยวล่างนะปูเนาะ เอาปูจะให้ล่าง
ตัวตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ถึงหาเก้าก็ได้
ครับ ตรงกันหาเก้าอยู่บ่ปู
อันนี้ก็บ่พิจารณาได้เนี่ยที่โตมาคูณได้
ครับ เอา
นี่นะพี่ปูยังบ่เขียน การเขียนก็เลยมาลัดมาอ่อน
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้อีก
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่มันเป็นสูตรอยู่
ครับ
สี่แปด
อ่า
สี่เก้าห้าแปดห้าเก้า
ครับ อ่าปูอันนี้ชุดล่างนะพี่น้องเนาะครับนอนล่าง ล่างวิ่งยังปู
นี่ล่างอีกสูตรนึงมันต่างกันนี่เลยอันนี้ก็บ่พิจารณา
อันนี้บ่ปูปูจับนี่บ่ลักสิบลักนี่วะ
นี่เลยนี่
นี่ลักสิบ
สิบหน่วย
สิบหน่วยเอา
นี่เดี๋ยวบางหันนี่หนึ่งหก
ครับ
ใบก็ที่ศูนย์
สิบ
ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์สองหน่วย
สองสี่สองห้าเป็นต้นอยู่นี่
หน่วย
อยู่นี่แท้มาแท้ได้บาน
สี่ห้าศูนย์
นี่ก็ได้
อ่า จับปู
ต้นหา
จับคู่ไหน
มาต้นหาบัด
เอาเอาคู่ใดปูล่างนะ
ผู้ผมยังมักศูนย์อยู่หาศูนย์หาศูนย์สี่ศูนย์หาอยู่
ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะปูนะอ่าศูนย์สี่
เออศูนย์นี่
พี่น้องปูจับ ศูนย์สี่กับศูนย์ห้าอ่ะแค่นี้วิ่งห้าบ่ปู
มัน เออเออวิ่งหาเนี่ย
วิ่งห้า
เออนี่
เอาท่านผู้ชม
ท่านพิจารณาเด่นได้สิบหน่วยสิบหน่วย
สิบหน่วย
สิบหน่วย
อันนี้พี่น้อง
ท่านพิจารณาเด่นนี่ได้
ครับ
นี่ก็ว่าหันนี่นี่หนึ่งหก สามศูนย์เห็นบ่หัน
ครับ เอาพี่น้องก็มีเพิ่มล่างนะปูเนาะอยู่ในชุดนี้
สามศูนย์ปูบ่เอาปูว่ามันออกสามศูนย์ศูนย์สามแล้วเลยให้จันมาออกพูดให้ถือพันหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า ครับ
นี่ก็ศูนย์เก้าปูถือนี่เก้าเก้าปูก็ถือ
อ่า ครับ
มาถือ
แต่ว่าก็ยังมักนี่บ่ปู หาเก้ายุ่นบ่
มักก็มาหาเก้า
อ่าเพิ่มแค่นี้เนาะปูเนาะ
เออนั่นพูด
ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ครับศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เออทวน เออเพื่อนนั่น
ห้าศูนย์ก็ได้พี่น้องนะครับแต่ว่าปูศูนย์หลักสิบท่านผู้ชม นี่ชุดของเลขลูกสาวปูคือวิ่งหกกับเจ็ดนะพี่น้องเนาะเพิ่น
มาแท้เด็กทุกงวดเด้อ
มาทุกงวดมาสองตัวพร้อม
ทุกงวดเด้ออันมาเขาเรียกปูละเก็ดเนี่ย
เจ็ด
เออ
สามเจ็ดศูนย์ปู
นั่น นั่นแหละนี่ เออนี่แหละนี่มันมาเขาเรียกปูแล้วนี่
<laughs> เอา ชุดบนชุดบนเน้นเจ็ดสามนะพี่น้องเด้อชุดล่างตัวเน้นคือหาเก้า อันนี้ร่องศูนย์สี่ศูนย์ห้า
สูตรสูตรสองตัวถือดีเด้อ
อันนี้ร่องนะปูนะศูนย์สี่ศูนย์ห้าร่องเนาะ
นั่นเดียว
ครับเน้นที่หาเก้า ห้าเก้าห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์ห้าตัวรองชุดล่างปู่สามแปดพี่น้องหลักสิบหลักหน่วย นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้มีให้สุขสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะอายุมั่นขวัญยืนเฮงๆรวยๆเด้อครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ